ตอนนี้
ฮะ
ใกล้แล้วนะมันใกล้เคียงยัง
ยิ่งกว่า
โอ้ยผมสู้อีกคนนึงไม่ได้หรอกพี่
ยอม
อีกคนนึงอ่ะเขาของจริง ผมยังแค่แบบ ไปเล่นต่างประเทศในเอเชียบ้างอะไรบ้างระดับคนนู้นเขาไปแบบโอ้โห หลายประเทศหลายเมืองไม่เอ่ยนามเดี๋ยวมีมันกฎหมายไม่ได้ฮะ
แต่เขาแซวกลับมาแล้วนะว่า
ชื่อย่อพอพานพอพานเอาขาขึ้นมาก่ายไม่ให้ผมนั่ง ผมก็เลยนั่งทับไปเลยเขาก็เลยเอาขา มาแกล้งผมอะไรเงี้ยเสนอตัวจะเข้าก่าย เขาอะไรอยากใกล้ชิดผมเนี่ย ครับก็ ผมว่ามันดีใจครับดีใจแล้วก็หมายถึงว่า ไม่คิดว่ามีจะ เอาติดอ่างเลยหมายถึงว่าไม่คิดว่าจะมีโอกาสได้ไปจัดคอนเสิร์ตหรือว่าเอา ThamePo ไปเล่นที่นู่นจริงๆอะไรเงี้ยครับเพราะว่าหมายถึงว่า เหมือนเราก็พอจะรู้บ้างว่าหมายถึงว่าการไปจัด คอนเสิร์ตที่จีนอะไรเงี้ยมันมีกระบวนการหรือว่ามีขั้นตอนที่ค่อนข้างจะ ซับซ้อนอะไรเงี้ยเราก็หมายถึงว่าอาจจะเป็นสิ่งที่ ในไทยมันยังไม่เคยมีใครทำมาก่อนในสเกลนี้อะไรเงี้ยหมายถึงว่ามันก็ทำให้จริงๆแล้ว ผมแล้วก็ทีมงานทุกคนอะไรเงี้ยก็ต้อง ศึกษาแล้วก็หมายถึงว่าหาหนทางกันแบบสุดชีวิตเลยครับแล้วก็ไม่คิดว่า มันจะเป็นไปได้จริงๆเลยจริงๆแล้วเราก็มีการ ยื่นขออนุญาตไปหลายหลายช่องทางหลายหลายวิธีการอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าสุดท้ายแล้ว ก็ทำได้จริงๆสุดท้ายเราก็ทำได้จริงๆอะไรเงี้ยถึงแม้ว่ามันก็จะมีบางครั้งที่มันได้บ้างไม่ได้บ้างอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าสุดท้ายก็ดีใจที่ได้เอาโชว์ของเราไปที่ประเทศจีนที่หมายถึงว่าเราก็รู้ว่า เรามีแฟนๆอยู่ที่นู่นที่ รอดูงานของเรารอดูโชว์ของเราอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนงานที่ไทยเขาก็ตามมาดูกันมากมายให้การสนับสนุนมากมายครับ
35,000 คนมันใหญ่มากกิน
ครับ
พอเราเห็นแบบแฟนๆเยอะขนาดนั้นนะขึ้นไปแล้วแบบพลังมันขนาดไหน
โหผมว่ามันคือคำว่า กระหึ่มจริงๆอ่ะหมายถึงว่าขึ้นไปถึงปุ๊บเสียงทุกอย่างเสียงเชียร์อะไรเงี้ยมันเอ็กโคมันสะท้อนทุกอย่างมันแบบ มันทรงพลังไปหมดอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าผมก็ตอนที่ผมขึ้นไปผมก็ ต้องแบบทำสมาธิเรียกสติแป๊บหนึ่งก่อนที่เหมือนกับว่าเราจะค่อยๆเหมือนว่าโชว์ต่อไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าพอไปเรื่อยเราก็เริ่มรู้สึกว่าเราก็เริ่มคุ้นชินกับสถานการณ์แล้วก็หมายถึงว่าเริ่ม handle กับมันได้ดีขึ้นนะ
in-ear เป็นไงคะได้ยินไหมคะในหูเนี่ย
in-ear ดีเลยครับ in-ear ดีเลยเพราะว่าที่นู่นไม่ได้มีการทำแคทวอล์กเดินออกไปอะไรเงี้ยมันเลยเหมือนกับว่าไม่ได้มี delay เยอะแล้วก็หมายถึงว่าระบบ ทุกอย่างที่ประเทศจีนอะไรเงี้ยดีมากดีมากระบบมอนิเตอร์ระบบ production ต่างๆเลยครับ
แฟนๆจีนเป็นไงบ้างคะ react อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันจริงก็น่ารัก น่ารักผมว่าหมายถึงว่า เนี่ยวันนี้ก็มีแฟนๆจีนมาเลยครับหมายถึงว่าแฟนๆชาวจีนเขาเป็นกลุ่มที่เรารู้ว่าเขา เขาคอย support เราอยู่ตลอดแล้วหมายถึงว่าเราก็จะเห็นการ support ของเขาอยู่ตลอดแม้กระทั่งการทำอะไรต่างๆการทำโปรเจกต์หรือการที่เขามาหาเราที่นี่อะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าผมว่าการที่เราได้ไป โชว์ที่นั่น ในแบบที่เราเอาทีมของเราไปทั้งหมดจริงๆเราเอาทีมงานของเราเราเอาโชว์ของเราเราคอนเสิร์ตของเรายกไปที่นั่นได้จริงๆอะไรเงี้ยผมว่ามันเป็นเรื่องที่ผมดีใจที่ผมในมุมนึงผมรู้สึกว่าผมมีโอกาสได้ ทำให้พวกเขาด้วยอะไรเงี้ย
เพลงไทยก็อยู่ที่นั่นเหมือนกัน
ครับ
คุณร้องเพลงไทยได้เต็มเลย
ครับ
เป็นไงบ้างบิวกิ้นวินาทีนั้นที่ได้ยินเสียงทุกคนร้องตามได้หมดเขาไปซ้อมมาตอนไหน
โอ้โหผมแบบ เขาร้องเพลงไทยเหมือน คนไทยเลยครับ หมายถึงว่าร้องดังร้องชัดแล้วหมายถึงว่าเขาฟังเพลงเราจริงๆแล้วเขาร้องได้ทุกท่อนในแบบหลายๆเพลงที่เราร้องอย่างเงี้ยผมว่ามันเป็นความ ภูมิใจมั้งที่หมายถึงว่าอย่างที่ผมพูดมาตลอดว่าหมายถึงว่าเราทำงานของเรา ในบริบทของความเป็นไทยเล่าเรื่องในมุมมองของคนไทยในภาษาไทยในวัฒนธรรมของเราอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าเรามีโอกาสได้เข้าไป ถึงความรู้สึกของเขาจริงๆอะไรเงี้ยถึงขั้นที่เขาเป็นแฟนเพลงเขาชื่นชอบผลงานชื่นชอบเพลงของเราอะไรเงี้ยทำให้เขาแบบ ร้องมันออกมาแสดงออกมากันผ่านการร้องเพลงนั้นตอนที่เราไปอะไรเงี้ยผมว่า มันทรงพลังมันทรงพลังมาก
มันเราเป็นแรงบันดาลใจให้เขาที่อยากจะร้องภาษาไทยเพื่อเราเลยอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหขอบคุณมากเขาก็เป็นแรงบันดาลใจของผมเหมือนกัน
เรียกว่าคนไทยคนแรกของจริง
โอ้ขอบคุณมากครับ
เออมันเขินไหมถ้าคุณพูดคำเนี้ยคนไทยคนแรกอ่ะ
เขิน เขินเขินเขินนะฮะ
คนไทยคนแรกที่ได้ขึ้นแบบเวทีใหญ่จริงๆแบบนี้
ใช่ ขอบคุณมากครับ
กับโชว์ที่นั่นที่โดนแซวบ่อยเยอะมาก
เออ
ฮะ
เรื่องเต้น
เออ
ยังไงครับตีลังกายังไงครับ
ครับ ก็ไม่รู้ว่าเรียกว่าเต้นได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะก็เป็นเรียกว่า มันสนุกอ่ะมันสนุกมากอะไรเงี้ยพอแบบคนพลังงานมันดีมากๆมันก็เหมือนกับว่า ก็ทำไปเองโดยที่ไม่ได้แบบไม่ได้คิดอะไรแบบจังหวะนั้นมันแบบอยากจะอะไรมันก็แบบมันก็
ไป
รั่วๆมั่วๆซั่วๆไป
แล้วโชว์ได้ไหมคะตอนเนี้ย
ฮะ ไม่ได้ไม่ได้ครับมันต้องแบบเป็น feeling เป็น feeling
เอ อมันไม่ได้บูทเนาะ
ใช่
เออ
กับเบื้องหลังความสำเร็จอย่างเงี้ยมันต้องวิ่งต้องทุ่มเทขนาดไหนกว่าจะออกมาแบบนี้ได้
ก็จริงๆผมว่า มันก็ต้องผ่านการคิด อีกชั้นหนึ่งอะครับหมายถึงว่าการที่เราจะเอาโชว์ของเราไปเล่นที่นู่นอะไรเงี้ยคิดในมุมมองของการที่เอ๊ะเราจะควบคุมอะไรได้บ้างควบคุมอะไรไม่ได้บ้างแล้วเรา จะสื่อสารงานของเราออกไปยังไงเพราะว่าหมายถึงว่ากลุ่มคนที่ เป็นคนที่เข้ามาดูอะไรเงี้ยก็เป็นคนอีกกลุ่มหนึ่งที่เราอาจจะไม่เคย ทำงานทำโชว์ 100% แบบที่ แฟนๆทั้งหมดส่วนใหญ่เกือบ 100% เป็นชาวจีนอะไรเงี้ยครับ
ยังมีอีกหลายเมืองที่จะต้องไป
ก็ยังมีอีกหลายเมืองยังซื้อบัตรกันได้นะครับผมยังมีอีกหลายเมืองยังมีบัตรอยู่ครับ
เป็นไงกับเมืองต่อไปเรามีความกดดันมากน้อยขนาดไหนเพราะว่าอย่างเมืองนี้มัน sustain และประสบความสำเร็จมากเลยอะไรอย่างเงี้ย
ก็ผมก็ตื่นเต้นทุกครั้งนะหมายถึงว่าถึงแบบ ถึงจะทำโชว์แล้วเล่นโชว์เดิมมี part ที่มันเป็นโชว์ใหม่อะไรเงี้ยต่อให้เป็นโชว์เดิมผมก็ ตื่นเต้นทุกครั้งเพราะว่าหมายถึงว่าด้วยบรรยากาศด้วยอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าผมว่ามันเป็นเรื่องที่ดีที่เรายังใช้ใจของเราทำงานอยู่อะไรเงี้ยก็รู้สึกสนุกสนุกทุกครั้งแล้วก็ตื่นเต้นแล้วก็คิดว่าอยากจะพัฒนาตัวเองแล้วก็คิดอะไรใหม่ๆให้กับโชว์ใหม่ๆอยู่ตลอดครับ
Energy มันใหม่ทุกครั้งไหมเวลาที่เล่นแต่ละครั้งแต่ละที่
ใหม่นะผมว่าหมายถึงว่า เราในฐานะของคนร้องหรือว่าคนที่ perform อะไรเงี้ย บรรยากาศรอบนอกมันก็ส่งผลกับเราเหมือนกันว่าหมายถึงว่ามันเหมือนกับว่ามันก็เป็น give and take อะครับเรารับอะไรมาเราก็ส่งอะไรแบบอย่างนั้นกลับไปอะไรเงี้ยใช่
อ่ะขอนั้นแซวหน่อยก่อนหน้านี้คุณบอกว่าคุณไม่กล้าเป็นหรอก global star
ตอนนี้
ฮะ
ใกล้แล้วนะมันใกล้เคียงยัง
ยิ่งกว่า ตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะ
โอ้ยผมสู้อีกคนนึงไม่ได้หรอกพี่
อ่า
ใจ
อีกคนนึงอ่ะเขาของจริง
อ่า
ผมยังแค่แบบ
เออ
ไปเล่นต่างประเทศในเอเชียบ้างอะไรบ้าง
เออ
ระดับคนนู้นเขาไปแบบโอ้โหหลายประเทศหลายเมือง
คนนั้นใคร
ฮะ ไม่เอ่ยนามเดี๋ยวมีพันกฎหมายไม่ได้ฮะ
แต่เขาแซวกลับมาแล้วนะว่า
ชื่อย่อพอพานพอพาน
อ่า แต่เขาแซวกลับมาแล้วนะว่ากลับมาจะจำเขาได้หรือเปล่า
อะไรนะฮะ
เออกลับมาจะจำเขาได้หรือเปล่า
เขาแซวว่าเราไปจีนกลับมาจะจำเขาได้หรือเปล่า
โอ้ยผมจำเขาได้อยู่แล้ว
อืม
เพราะว่าเขาโด่งดังไงพี่เขาเป็น
อ่า
global star เราจำเขาไม่ได้ได้ยังไง
อ่ะแล้วเราอ่ะ
อะไรนะ
เราอ่ะ
ผมก็เป็นต๊อกต๊อกต๊อกแต๊กแต๊กแบบทำงานไป
ทำงาน อ่า
ก็ทำงานที่มีความสุขไปครับไม่ได้แบบโอ้โหเป็นแบบ
อ่า
เหมือนเขาอะไรอย่างเงี้ย
เขาบอกว่ากลับมาต้องเรียกท่านกินแล้ว
โอ้โห ไม่เคยเลยนะฮะบอกมาเรียกผมหน่อยก็ดีนะฮะพี่
อ่า
35,000 คนก็คือไม่ขิงไม่
ไม่จริง
ไม่ ไม่ขิงไม่ขิงเราแบบ เราก็รู้สึกว่าพอผ่านไปแล้วเราก็ทำงานของเราต่ออะไรเงี้ยเนี่ยผมก็ยังทำงานทุกอย่างเหมือนเดิมยังแบบคอยหาอะไรใหม่ๆให้กับตัวเองแล้วก็งานเหมือนเดิมครับ
ตอนนั้นตอนที่เราไปอยู่ที่โน่นคิดถึงเขาไหมคิดเพราะเราเคยอาจจะอยู่โชว์บนเวทีด้วยกัน
เขาก็วิดีโอคอลมานะเขาวิดีโอคอลมาให้กำลังใจอะไรเงี้ยหมายถึงว่าเขาแล้วก็ทีมงานของเขาทุกๆคนเลยเงี้ยแบบทีมผู้จัดการทีม
อ่า
ช่างหน้าช่างผมอะไรเงี้ยคือหมายถึงว่าก็ มีการโทรมาแล้วก็มาคุยมาถามความรู้สึกอะไรเงี้ยตั้งแต่ก่อนขึ้นเลยครับ
แต่เมื่อกี้ก็มีภาพออกมาเนอะก้าวก่ายเวอร์ชันพิเศษ
อ๋อ
เป็นยังไงครับตอนนั้น
เขาแกล้งผมไง
ก็อ่า
คือผมเดินมาแล้วผมจะไปนั่งแล้วเขาก็ เอาขาขึ้นมาก่ายไม่ให้ผมนั่ง
อ่า
ผมก็เลยนั่งทับไปเลยเขาก็เลยเอาขา
อ่า
มาแกล้งผมอะไรเงี้ย
ก็เลยเป็น
เขาแหละคนเริ่ม
อ่าก็กลายเป็นภาพไวรัลไปทั่วโซเชียลอ่า
เขาแหละเขาแหละอยากใกล้ชิดผมไงเขาอะ
อ่า
เขาแหละ
ก็จะคิดถึงไงเราไปหลายวัน
ผมก็ว่างั้นแหละพี่หนุ่ม
อ่า
ให้เขามาตอบเองแล้วกันนะผมไม่รู้เหมือนกัน
มันเลยเป็นแบบก้าวไก่ก้าวไก่
ก้าวก่าย
เออ ก้าวไก่ของจริง
เสนอตัวจะก้าวก่าย
ขายของนะคะเออ
หลานม่าจะเข้า1 เมษายนนี้แล้ว
ครับ ตื่นเต้นตื่นเต้นมากตื่นเต้นมาก
ว่าเป็นสัก1 เมษายน ว่าคิดยังไง
ตื่นเต้นมากเพราะว่าผมว่า จริงๆผมเป็นอีกงานหนึ่งที่ผมอยู่กับมันมานานมากอะไรอย่างเงี้ยประมาณเป็นปีๆอะครับแล้วก็หมายถึงว่าเราก็รู้สึกว่า มันจะถึงวันที่แบบมันจะเข้าโรงภาพยนตร์แล้วในวันที่ทุกคนจะได้เห็นคนอื่นทุกๆคนจะได้เห็นงานชิ้นนี้แล้วอะไรเงี้ยซึ่งเป็นงานที่เหมือนกับว่า โอ้ผมใช้พลังกายพลังใจแล้วเหมือนกับว่าทีมงานทุกๆคนด้วยก็เต็มที่กับงานงานนี้มากๆแล้วก็เป็นงานที่เราชอบแล้วก็ภูมิใจมากๆอะไรเงี้ยก็ ตื่นเต้นตื่นเต้นมากๆอีกงานหนึ่งครับตื่นเต้นมาก
หลายคนเห็นภาพที่ประเทศจีนว่าคนเยอะขนาดนั้นหลายคนมองเห็นความสำเร็จของเรื่องนี้ว่าถ้าเรื่องไปที่ประเทศจีนมันอาจจะเป็นจุดที่ทำรายได้ได้ดีที่สุดของหนังเรื่องนี้
ก็ผมว่ามันอาจจะมี เรื่อง รายละเอียดอื่นๆอะไรเงี้ยซึ่งหมายถึงว่าจริงๆแล้วทาง GDH ผมว่าเขาก็พยายาม จะพาหนังออกไปให้ไกลที่สุดแล้วครับหมายถึงว่าไม่ใช่แค่ประเทศจีนหมายถึงว่าทุกๆทุกๆที่ที่เขาสามารถไปได้อะไรเงี้ยผมว่าเขาก็อยากจะพาหนังออกไปให้ไกลที่สุดแต่หมายถึงว่าผมก็ ไม่มั่นใจว่าหมายถึงว่ามันมีรายละเอียดอะไรมากกว่านี้หรือเปล่าแต่ผมว่าถ้าเกิดว่ามัน เป็นไปได้ผมว่า ทาง GDH ก็เอาไปแน่นอนครับ
มันจะเป็นกลายเป็นซอฟต์หนังเป็นหนังซอฟต์พาวเวอร์เรื่องหนึ่งของไทยเหมือนกันนี่เราเป็นไง
ก็หวังถ้าเป็นไปได้ก็ จะดีใจมากครับ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ